ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูคันนี้ครับ เป็น BMW Series สี่ หรือว่าตัว G ยี่สิบสอง เนี่ยเขามาเปลี่ยนตัวไฟหน้าที่เป็นตัวเลเซอร์อย่าง เอ็ม โฟร์ ตัวใหม่ล่าสุด อันนี้เป็นตัว part ไฟของแท้จากที่เยอรมันเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยติดตั้งทำการ coding จากทางร้านเนี่ยเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมมาลองให้ดูว่าการทำงานเนี่ย perfect สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปลดล็อกรถดูก่อน ก็จะเห็นว่าตัวไฟเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นเป็นแถบนี้แล้วก็มีสว่างนิดนึง แล้วก็หรี่กลับลงไปนะฮะ จะเป็นดวงในขึ้นก่อน แล้วก็จะมีตัวข้างในที่เห็นเล็กๆ ตรงสีน้ำเงินนี้ครับ สวยมาก ก็จะขึ้นเป็นไฟเล็กๆ เพราะว่าถ้าอย่างของเดิมเนี่ยดวงไฟอ่ะของ G ยี่สิบสอง Series สี่ ตัวเดิมเนี่ยก็จะขึ้นแค่แถบด้านล่างครึ่งเดียวนะฮะ เล็กๆเอง เสี้ยวเดียวไม่ถึงครึ่งด้วย แล้วก็ตัวไฟทางด้านในเนี่ยก็ไม่ใช่สีฟ้าแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าพอเรากดล็อกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองกดล็อก เนี่ยไฟทางซ้ายด้านนอกนะฮะ ก็จะกระพริบ แล้วก็ไล่ลำดับแบบนี้ แล้วก็จะเหลือตัวไฟคล้ายๆเรียกว่า welcome light แล้วกันนะฮะ เล็กๆตรงนี้ไว้ เดี๋ยวผมลองไปคราวนี้ไปสตาร์ทรถให้ดูว่าไฟเนี่ยทำงานครบสมบูรณ์แค่ไหนครับผมเดี๋ยวลองเป็นสตาร์ทรถครับ ลูกไฟก็จะมีการเช็คเนี่ยดีดลงมาแล้วก็มีการเช็คระยะนะฮะ จะเห็นว่าตัวไฟเนี่ยสวยงามเป็น แอล อี ดี ตัว C ใหญ่แบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีไฟเนี่ยด้านในจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินและมีเม็ด แอล อี ดี เดี๋ยวลองปรับเป็นไฟหรี่นะครับ ตัวลูกแก้วที่เป็นโปรเจคเตอร์ก็จะดับไปแล้วก็จะเหลือไฟแค่นี้นะดูสายตาของคันนี้นี่ดุมาก ลองเปิดเป็นออโต้ปกติครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวขวานะฮะตัวไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะติดอยู่แค่ฝั่งนี้ เอาเป็นหักเลี้ยวขวา สังเกตที่ที่ดวงไฟนะฮะ สังเกตที่ตัวโปรเจคเตอร์ก็จะหมุนตามทิศทางของพวงมาลัยอันนี้ฮะ ก็คือเลี้ยวตามพวงมาลัย ลองหมุนไปขวาอีกทีหนึ่งครับ อ่า แล้วก็เห็นตัวนี้ไหมฮะ ตัวนี้เป็นตัวไฟที่เป็น cornering light ที่จะช่วยทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่กลางคืนเนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาเนี่ยสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น เดี๋ยวดูลองค่อยๆเลี้ยวซ้ายดู เห็นไหม ตัวเนี้ยตัวลูกแก้วเนี่ยก็จะสว่างหรี่ลงไฟทางซ้ายเนี่ยจะสว่างเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ลองเปิดเป็นไฟฉุกเฉิน ก็จะติดสองข้างแบบนี้สวยงามมากๆครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวดับรถดู นะครับก็จะมี Welcome Light ตัวนี้แบบนี้ค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสักประมาณสักครู่หนึ่งก็จะดับไป ตัวนี้เป็นไฟเลเซอร์ที่เป็นของแท้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมีในหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวซีรีส์สามซีรีส์สี่หรือพวก เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า ตัวใหม่นะฮะรหัส G Series นะครับ ตรงเนี้ยสามารถสั่งของแท้จากทางร้านได้เลยนะครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ยมีบริการติดตั้งพร้อมเรียบร้อยให้ออกมาสวยหล่อแบบนี้แน่นอน